นึง
วันนี้อ่านได้ไหมลูก
ได้
ได้ครับ
ครับ
ไหนอันไหน
เอาเพลงไหนก่อนเพลงไหนก่อนอะไร
อะไรก็ได้ค่ะ
ก็เวลาที่ผมเจอสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตผมก็จะเปรียบสิ่งดีๆนั้นเหมือนหมอกเพราะหมอกทำให้ผมรู้สึกเย็นสบาย
ค่ะ
แต่เมื่อเวลาผมเจอสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตผมก็จะเปรียบสิ่งไม่ดีนั้นเหมือนควันเพราะควันทำให้เรารู้สึกอึดอัดทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัวและบางครั้งก็อาจจะทำให้เรารู้สึกทำให้เราร้องไห้ แต่ผมก็รู้ผมก็เชื่อว่าในชีวิตของทุกๆคนนะ ก็คงจะมีทั้งหมอกและควันเข้ามาในชีวิตผมก็อยากจะขอให้ทุกๆคนนะครับ มีแต่ หมอกที่แสนสวยงามเข้ามาในชีวิตเหมือนผมตอนนี้ที่กำลังยืนอยู่ท่ามกลาง หมอก
กี่วิอ่ะ
โอเค
50 20 วิเองผม
20 วิไอเนี้ยไอเอาตอนอยากให้ทุกคน
ยาวอ่ะ
รู้ทุกคนต้องมีทั้งหมอกและควันในชีวิตไม่ว่าจบตรงนั้นน่ะสวยกว่า
พี่ต้น
แล้วอาจจะเติมด้วยอยากจะให้ทุก แล้วตอนเนี้ยผมนักยืนอยู่กลางหมอกอะไรก็ว่ากันไปไอ้ตรงที่แบบอยากจะให้ทุกคนเจอแต่อะไร
อ่า
ได้ครับ
อันนั้นไม่ต้องเอาอันนั้นเยอะไป อันนั้นเยอะไปทุกเขาคนดูเขารู้อยู่แล้วแหละแล้วว่าพวกเรามีความหวังดี ให้กับเขา โอเคอันที่สองค่ะ เด็กๆท่องไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวให้ขึ้นไปร้องกับเพลงเลยนะคะ ค่ะต่อค่ะ
อืม
เพราะอะไรครับ
เปล่า เปล่า
โดนไหมล่ะโดนไหมล่ะนิ่งเลยมาค่ะ Kacha ฟังอยู่
ก็ เคยไหมครับเคยมีความรู้สึกที่ เราอยากจะ พูดอยากจะมีอะไรที่อยากจะบอกกับใครสักคนแต่ เราไม่สามารถจะบอกกับเขาได้ และเมื่อเวลาได้ผ่านไป เรื่องราวเหล่านั้นก็ยังค้างคาอยู่ในใจของเรา และตอนนี้เราก็ไม่มีสิทธิ์จะพูดคำคำนั้นกับเขาได้อีก
เรื่องนั้นยังค้างคาอยู่ในใจของ
เอามาสับกันได้ไหมเอาอันนี้เป็น20วิอีกอันนึงเป็น40วิได้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้มันใส่อารมณ์ได้เอ็นนี่คาใจมันใส่อารมณ์ได้มันใส่ตอนที่
อันนี้ 40 วิ
Kacha คิดได้มันทำได้แค่คาอยู่ในใจปุ๊บจบที่เหลือนั้นอะไม่ต้อง สวยละเมื่อกี้เนี่ยแค่เมื่อกี้เนี่ยสวยเอาใหม่ได้ตั้งแต่ต้นถึง
มันก็ไม่เหมือนเดิมอะครับ
ฮะ อ๋อไม่ได้เขียนเหรอ
เขียนครับแต่แบบ มันมองให้เป็นไกด์เฉยๆแล้วก็พูดออกมา
เอาพูดมือทำไมไม่จดแล้วเมื่อกี้เนี่ยดีลองพูดมาอีกใหม่สิ ขอกอเทปนิดนึง
เคยไหมครับเคยมีความรู้สึก ที่เราอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับใครสักคนเลิกชงนาทีเถอะรำคาญว่ะ
แล้วไงต่อ
นั่นลืมเลย เคยไหมครับ เคยมีความรู้สึกที่เราอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับใครบางคน
อ่ะ
แต่ เราไม่สามารถจะพูดคำคำนั้นกับเขาได้
อ่ะ
และเมื่อเวลาได้ผ่านไปเรื่อยๆคำคำนั้นมันก็ยังคงติดอยู่ในใจมันคงค้างคาอยู่ในใจ
จบรีบเขียนเดี๋ยวนี้เลยค่ะ รีบ
ขอโทษนะ
<laughs>
ไม่ได้อะไร
ใครเฟรม